สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MYRO Gaming เรื่องเรียนเรื่องเล่นเรื่องเดียวกันกันอีกครั้งนะครับ แต่ตอนนี้ไม่ใช่เรื่องเรียนแล้วนะ มีแต่เรื่องเล่นอย่างเดียวนะครับ หลังจากที่นัดเล่นเกม Lost Ark นะครับ ที่เพิ่งเปิดไปเมื่อวานนะ เป็นเวลาติดต่อกัน สิบ กว่าชั่วโมงนะครับ โอ้โหทรหดมากนะครับ ถ้าเพื่อนๆได้เข้ามาดูใน stream ของนัดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางของ Facebook Live หรือว่า YouTube Live นะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดเข้ามาดูกันตั้งแต่ สองทุ่มเป็นต้นไปนะครับ ยาวๆจนถึงเช้าเลยนะ ช่วงนี้ก็จะ stream บ่อยนะครับอ่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงเรามาเข้าเรื่องของคลิปวันนี้กันดีกว่านะครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับ หัวข้อเรื่องก็คือ สิบ ชั่วโมงแรกของการเล่น Lost Ark นะครับ ต้องบอกว่า สิบ ชั่วโมงแรกบวกๆสิว่ามันเป็นยังไงบ้างความรู้สึกจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ซึ่งวันนี้นะจะมาพูด ห้า เรื่องหลักๆ ซึ่งวันนี้นะจะมาพูดหรือรีวิวเกี่ยวกับ สิบ ชั่วโมงแรกนะครับ หรือว่า สิบ ชั่วโมงบวกๆของการเล่น Lost Ark ของนัทนะครับ จะมีอยู่ ห้า เรื่องด้วยกันนะครับ นั่นก็คือ หนึ่ง การเลือกคลาส สอง Combat นะครับ สาม Cinematic ในเกมนะครับ แล้วก็ระบบแล้วก็ Environment ต่างๆนะครับ สี่ ก็คือระบบ Quest นะครับห้า ก็จะเป็น End Game นะครับ ส่วนเรื่องอื่นๆนะครับ เดี๋ยวนัทจะมารีวิวหลังจากที่นัทเลเวล ห้าสิบ แล้ว แล้วก็ไปถึง End Game แล้วก็ถึงการ Farming Gear จริงๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าเลยนะครับ สำหรับเรื่องแรกนะครับ การเลือกคลาสนะครับสำหรับการเลือกคลาสในเกมของ Lost Ark เนี่ยถือว่าเป็นเขาเรียกว่าปัญหาใหญ่ที่สุดของนัทเลยในการเล่นนะครับ เรียกได้ว่าเป็นเกมแรกในรอบประมาณ สิบ ปีเลยที่ทำให้นัทรู้สึกว่านัทเลือกคลาสไม่ได้ที่จะเล่น เพราะว่าทุกคลาสน่าเล่นหมด และทุกคลาสมีจุดเด่นจุดด้อยหมดนะครับอ่าแต่นัทจะรีวิวของตัวนัทเองนะครับ นัทเริ่มต้นที่ War Dancer นะครับ ในความเป็นจริงนัทอยากจะเล่น Sophister นะครับอ่า Sophister อ่า Sophister นะครับอ่าแต่ดันไปเลือก War Dancer นะครับ เพราะมันใกล้เคียงกันนะเออแต่ไม่เป็นไรนัทก็ลองเล่นมาจนถึงเลเวลสี่สิบ บวกบวกนะครับ ก็จะรีวิวก่อนเลยว่าการเล่นคลาสของ Lost Ark เนี่ยมันจะแบ่งอยู่ประมาณ สาม อย่างด้วยกันนะครับ หนึ่ง คือเพื่อนๆมีแนวทางที่แน่วแน่อยู่แล้วว่าเราจะเล่นคลาสนี้ เพื่อนๆเลือกไปเลยก็คือเราไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นตัวเลขอ่าตำแหน่งในปาร์ตี้หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ความคุ้มค่าระบบ buff การ support ไม่สน เพราะฉันชอบคลาสนี้เลือกไปเลยอ่านั้นคือ หนึ่ง อันแรกนะครับ ส่วนอันที่สองนะครับ เพื่อนๆเล่นเพราะความสนุกของคลาสอ่าความสนุกของคลาสคล้ายๆนัดครับ คือเราอาจจะไม่ได้ชอบคลาสอะไรแบบเหมือนกับไม่ได้มีแนวทางแน่วแน่อยู่แล้วว่าเราจะชอบคลาสนี้ แต่เราได้ลองเล่นประมาณ ห้าหก คลาสแล้วรู้สึกว่าเนี่ยจับคลาสนี้แล้ว feel good เหมือนนัดนัดนัดสร้างตัวละครประมาณ ห้าหก ตัวก่อน แล้วก็ลองเล่น ลองจับ skill อ๋อโอเค เราชอบตรงนี้ไหมสรุปนะก็ได้เป็น War Dancer เพราะว่าความเพลิน การ combo การกดตลอด แต่สุดท้าย <laughs> สิ่งที่ได้มาคือปวดนิ้วนะเพราะนัดเล่นจอย นะประมาณนั้นก็คือเพื่อนๆชอบระบบ gameplay ระบบ combat ของมันการต่อ combo นู่นนี่นั่นอ่ะเลือกไปเลยแต่ damage เราก็ไม่สนใจตำแหน่งเราก็ไม่สนใจอ่ะเพื่อนๆเล่นนะครับแต่พอมาถึงจุดเนี้ยถ้าเพื่อนๆเป็นเหมือนนัดนะครับเพื่อนๆจะรู้สึกแบบอันเนี้ยคือนัดเป็นเหมือนที่สองเพื่อนๆจะรู้สึกว่ามันไม่สุดเพราะว่าเราเหมือนกับ Jack of all trade เรายังไงก็ได้แต่เราอยากเล่นให้สนุก แต่พอสุดท้ายนะความสนุกมันต้องมีสิ่งที่แลกมาเสนอเสมอนะ สมมุติเพื่อนๆเลือกคลาสที่มันไม่ meta ถ้าเพื่อนๆเลือกคลาสที่มันไม่ meta ปุ๊บเพื่อนๆเล่นไปอาจจะไม่มีปาร์ตี้หรืออย่างนัดอะเนี่ยนัดอะต้องกด skill ถึงหก skill ในการที่จะฆ่ามอนหนึ่งกลุ่ม แต่ในทางกลับกันมี Sorceress มี Warrior มี Assassin วิ่งเข้ามานะครับ กด skill ตู้มเดียว มอนหายเป็นเพื่อนๆเพื่อนรู้สึกยังไงอ่ะแล้วจะให้เห็นชัดกว่านั้นนะครับ เวลาเราแบบทำ quest ใช่ไหมแบบ quest เวลาจบแต่ละ map มันจะเหมือนแบบเราถ้าเราไปเล่นเหมือน quest ระดับ hard อะไรเงี้ยเพื่อไปเอาของม่วงใช่ไหมเราก็จะต้องเหมือนกับ matchmaking หรือว่าสุ่มเพื่อที่จะไปปาร์ตี้กับคนอื่น หรือเพื่อนๆมีปาร์ตี้ที่เป็นเพื่อนอยู่แล้วก็แล้วแต่เข้าไปนะครับ ยิ่งใน dungeon เนี่ยจะเป็นตัวที่แสดงให้เห็นถึงความแตกต่างของ power spike ของตัวของเพื่อนๆ และตัวที่เป็น meta เลยก็ว่าได้ ซึ่งในที่นี้นะขอโน้ตไว้ก่อนนะครับ ซึ่งในตัวใน meta เนี่ยไม่ว่าจะมีของหรือไม่มีของมันเก่งของมันอยู่แล้ว ถูกต้องไหม แต่ในทางกลับกันนะครับ ตัวที่เพื่อนๆชอบ ถ้าบังเอิญอันเนี้ยในมุมในกรณีที่มันไม่ติด meta นะครับ เพื่อนๆอาจจะต้องรอ end game จริงๆ แบบ หกสิบ แล้วของ full จริงๆ ถึง power spike เพื่อนๆถึงจะแบบจากแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อนๆจะคูณไปแบบคูณ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยจะเป็นอย่างนั้นนะ ซึ่งตอนนี้ของเรามันไม่ได้ optimize และ stat เราไม่ได้เวอร์ขนาดนั้น มันจะเห็นถึงความแตกต่างได้อย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ แต่เพื่อนๆก็ยังสามารถที่ enjoy อยู่แต่อาจจะไม่ชอบที่ตัวเลขอ่ะ ซึ่งก็มาในกรณีที่สามนะครับ ในกรณีที่สามก็คือถ้าเพื่อนๆชอบแบบเขาเรียกอะไรนะ ชอบคลาสที่แบบ big number big dick อย่างเงี้ยแบบโอ้โหแบบ go big go ham อะไรเงี้ยก็คือแบบเห็นตัวเลขสูงๆ เลขเยอะๆ combo แบบ skill ดีตุ้มตามตุ้มตามมอนตายอย่างเงี้ยอ่าเพื่อนๆก็ควรที่จะเลือกคลาสที่มันเป็น meta นะครับอ่าแต่ในกรณีก็แต่ในกรณีนี้นะ ถ้าบังเอิญเพื่อนๆน่ะ เลือกคลาส meta และ enjoy ไปด้วย ถือว่าเพื่อนๆ แบบเหมือนได้ double คูณสองก็คือ enjoy ทั้งตัวเกม แล้วก็ enjoy ทั้งตัวเลขนะ ซึ่งนัดก็แบบตอนนี้ก็กำลังลังเลอยู่นะครับ ที่จะแบบเหมือนกับจะเปลี่ยนคลาสไหมนะครับอ่าและถ้าเพื่อนๆนะครับ ถ้าตกอยู่ในกรณีเดียวกับนัดนะครับ นัดแนะนำว่าถ้าสมมติเพื่อนๆเล่นเกินเลเวลสามสิบ แล้วนะครับ แล้วก็ได้เล่นเซิร์ฟได้เล่นกับเพื่อนแล้วก็ควรเล่นไปจนถึง ห้าสิบ นะครับ แล้วพอหลัง ห้าสิบ นะครับ เพื่อนๆจะได้เหมือนกับเป็น power pass นะครับ จะสามารถที่จะ boost ตัวละครก็คือ skip quest ไปจนถึงเลเวลห้าสิบ ได้นะครับ อันนี้ตามข่าวนะ เดี๋ยวนัด ห้าสิบ เดี๋ยวจะมารีวิวอีกทีว่าจริงไม่จริงนะครับ อันนี้ก็คืออ่านตาม official post ของ Lost Ark นะครับ ว่าเออเพื่อนๆก็สามารถที่จะ boost card ได้ หนึ่ง ตัวแบบจากหนึ่งถึงห้าสิบ ไปเลย อันนี้ก็ต้องรอดูเดี๋ยวนัดจะแบบย้ายไปเล่นกับเหมือนกับกลุ่ม Discord คนไทยนะ ก็คือ Thailand นะครับ เพราะว่านัดเล่นอยู่อีกเซิร์ฟหนึ่งอ่าอันนี้ก็คือเหมือนกับเป็นการรีวิวว่าแบบถ้าเพื่อนๆเนี่ย เลือกคลาสที่ไม่ชอบแต่ยัง enjoy อยู่ คือแบบ enjoy กับ combat แต่ตัวเลขมันไม่พอก็คือเล่นไปจนถึง ห้าสิบ นั่นเอง แล้วเดี๋ยวพอหลังจากนั้นเราก็ลองแบบลองเล่นอีกสักนิดนึง แล้วก็อ่ะค่อยมาคิด เพราะมันจะมีเหมือนกับ free boost อยู่ มันสามารถที่จะ boost จนถึงเลเวลห้าสิบ แบบฟรีๆได้อยู่นะครับอ่ะก็ค่อยไปเปลี่ยนใจตอนนั้น อย่าเพิ่งมาเปลี่ยนกลางทางเลย บางทีเพื่อนๆอัพ skill ไปแล้ว แบบ skill ตอนแรกเพื่อนๆอาจจะไม่ได้อัพอ่ะอาจจะไม่ได้อัพ tripod หรือไม่ไม่อัพ skill มันเลยไม่แรง พอไปอัพปุ๊บมันอาจจะเก่ง หรือว่าเพื่อนๆเข้าไปดูในเว็บแล้วแบบเอออัพ skill ผิด ไม่ได้อัพ skill ที่มันแรงที่สุดอ่ะอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะครับ แต่สำหรับที่เพื่อนๆเลือก Gunblade ก็คือสาย tank หรือว่าเล่น Paladin หรือว่าเล่น Bard นะครับ คือ สามคลาสนี้ยังไงมัน meta อยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นสายที่แบบคลาสอื่นมันทดแทนกันไม่ได้นะ เพราะมันจะเป็น tank กับ support ซึ่งมันเป็นคลาสหรือว่า role ที่มันจำเป็นอยู่แล้วเพื่อนๆก็สามารถที่จะเล่นได้เลยนะก็ถือว่าโชคดีของเพื่อนๆนะครับอ่า เรามาดูเรื่องที่สองนะครับเกี่ยวกับ Combat และ Combo นัดเอารวมกันเลยนะสำหรับ Combat และ Combo ของเกมนี้ ถือได้ว่าดีมากๆเลย ยกเว้นบางคลาสอย่างเช่นนัด นัดได้ลอง Gunblade ที่เขาว่าเป็นคลาสที่แบบ โอ พี ที่สุด S บวกบวกแบบโคตรเก่งหรือ Bard ที่แท้ว่าที่ถือได้ว่าเป็นโคตร support ใช่ไหมครับ นัดลองเล่นไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟใน เอ็น เอ ใช่ไหม เอ็น เอ อี ยู หรือไปเล่นในรัสเซียมาแล้ว นัดรู้สึกว่า สอง สอง role นี้หรือ สองคลาสนี้ดีกว่ามันไม่ใช่นะครับ เพราะว่าด้วยความอืดของ Gunblade แล้วก็ด้วยการที่มันไม่ได้มี combo ต่อเนื่องนัดรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราจะเล่นเกม Action MMORPG เราต้องแบบสนุกกับ Combat ไหมอะไรอย่างนี้ เพราะถ้าสมมติตำแหน่งอย่างเดียวมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราชอบใช่ไหมครับสำหรับ Bard นะก็เหมือนเป็น support เฉยๆไม่ได้มี combo อาจจะมี ซี ซี มี buff มี debuff อะไรบ้างมันก็มีแค่นั้นนัดก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยมันมันมันไม่เข้ากับสไตล์ gameplay หรือว่าถ้าสมมติเราอยากจะเล่นอาจจะเป็นคลาสที่ สอง ที่ สาม ที่ สี่ ที่ ห้า ไป แต่ตอนนี้เราอยากจะ enjoy เกี่ยวกับระบบ Combat ก่อนนะครับอ่ะมารีวิวเกี่ยวกับเรื่อง Combat โดยตรงสำหรับ Combat โดยตรงจากการที่นัดเล่นเกมพวกแบบแนว แบบคลิกแล้วก็ skill กด เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เอฟ สาม เลข หนึ่ง ถึงเลข หก ก็คือเหมือนกับเป็นแบบมี Target Lock ใช่ไหมครับ แล้วย้ายมาเป็น Action MMORPG คือนัดอะต้องบอกก่อนนัดไม่เคยเล่นเกมแนว Diablo Wolcen หรือ Path of Exile ใช่ไหมมันจะออกแนวแบบกึ่งกึ่งผสมกันใช่ไหมครับ ถ้า Lost Ark ไม่เคยเล่นมาก่อนเลยแล้วเล่นเนี่ยคือต้องบอกตามตรงว่าชั่วโมงแรกเนี่ยมึนหัวนิดนึงแล้วรู้สึกว่ากด skill ก็ผิด มันเหมือน muscle memory การจำ skill มันจำไม่ได้ อุ้ยเดี๋ยวมันต้องกด combo เดี๋ยวมันต้องกดอะไรอย่างเงี้ย คือเราไม่เราไม่ได้ถนัดใน A S W A S D Q W E R อะไรพวกเนี้ย มันเป็นปุ่มที่ถ้าสมมติเราเล่นอ่ะ มันจะเป็นปุ่มเดินใช่ไหมมันจะเป็นปุ่มเดิน ถ้าใครเล่น World of Warcraft มาก่อนมันจะเป็นปุ่มเดิน แล้วมันไม่ถนัดเลย แล้วมันแบบ เออ กลายเป็นว่าเราต้องมากด skill ตรงนี้คล้ายๆกับเกม .A ใช่ไหมแต่ .A มันก็อีก feel หนึ่งแล้วก็เลยเฮ้ยมันมันมันแบบแปลกๆใช่ไหมครับ นัดก็เลยแบบอ่ะโอเค ชั่วโมงแรกเนี่ยอาจจะรู้สึกแปลกๆไปหน่อย แต่พอเราเริ่มชินหลังจากนั้นนะครับ พอครึ่งชั่วโมงเราเริ่มฝึก combo muscle memory อ่ากล้ามเนื้อนิ้วของเราเริ่มจำได้ มันจะเริ่มเริ่มสนุก แต่ในมุมมองของสนุกพอนัดเล่น War Dancer นะครับนัดบอกก่อน damage เรามันน้อยไปนัดรู้สึกว่าเออ combo มันสนุกนะ แต่นัดกดจนปวดนิ้วแต่มอนกว่าจะตายนะครับเฮ้ยมันไม่ใช่ปุ๊บอ่ะแล้วพอนัดเก็บเลเวลไปอีกนิดนึงอีก สาม ชั่วโมงหลังจากนั้นใช่ไหมครับ ของเริ่มมีเลเวลเริ่มได้ skill เริ่ม up มาแล้ว ช่วงหลังช่วง สาม ชั่วโมงหลังจากเล่นไปช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่เล่นสนุกที่สุด เพราะว่าเราจะเกิดถ้าคุณถ้าเพื่อนๆไม่ได้แบบตาม guide skill โดยตรงนะแบบลองเล่น combo เองนะครับ เพราะมันเหมือนกับเป็นเป็นความสนุกเวลาเราไปเล่นเกมใหม่ๆ เราได้แบบเหมือนได้ทำอะไรใหม่ๆ โดยที่ไม่ต้องดูไกด์อันนี้เป็นแบบกิมมิกอย่างหนึ่งและเป็นอะไรที่สนุกอย่างหนึ่งสำหรับเกมนี้เลยนะอ่ะ ได้ได้คิด combo เองนะก็เลยเล่นปุ๊บ หลังจาก สาม ชั่วโมงไปเป็นอะไรที่แบบนัดติดมากๆ เพราะว่าการเล่น combo ความลื่นไหลของเกมต่อให้เรามี ping สองร้อย ก็ตามนะครับ แบบเหมือนมุดเข้าไปก็ตามนะ มันมีความลื่นไหล มันไม่รู้สึกถึงความหน่วงหรือความ lag เลย แล้วแบบ combo ทุกอย่าง skill damage มันแบบ balance มากๆนะครับในมุมมองของนัดในจุดจุดนี้เลยนะก็เลยรู้สึกว่าเออแบบพอหลัง สาม ชั่วโมงไปช่วงช่วงแบบชั่วโมงแรก สอง ชั่วโมงแรกเราจะรู้สึกแปลกๆ ถ้าสมมติเพื่อนไม่ได้เล่นเกมนี้มานะ แต่พอหลัง สาม ชั่วโมงไปนัดการันตีนะครับ combat gameplay และ combo ถือว่าสนุกมากๆเลยนะครับอันนี้การันตีเลยนะ อ่ะเรามาเรื่องต่อไปนะครับ เป็นจุดเด่นของเกมนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือ Cinematic ในเกมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว cutscene หรือว่าตัว mini Cinematic หรือว่าตัว In Game Cinematic นะครับ ก็คือ ทำออกมาได้ดีมาก ๆ เลยนะครับ เพราะว่าทุก เอ็น พี ซี นะครับ ทุก เอ็น พี ซี จะมี Dialog และมี Voice Over เสมอนะครับ ต่อให้ เอ็น พี ซี กีกี้ที่เรียกว่าการ์ดเฉยๆ แค่ชื่อการ์ด การ์ดแมนอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีเสียงพูดโดยเฉพาะแบบของมันนะครับ แล้วก็จะมีแอนิเมชันหลาย ๆ อย่าง แล้วก็บาง quest นะครับที่แบบเหมือนเราต้องไปตีแบบเหมือนป้องกันเมืองอะไรเงี้ยโอ้ทำออกมาได้ดีมาก ๆ นะครับ และต้องบอกว่าเกมนี้นะครับเหมือนกับเป็นเกมที่รวมเอาจุดเด่นของเกมเก็บเลเวล MMORPG หรือว่าเกมแบบแนว Open World เนี่ยเข้ามาด้วยกันหลายเกมมาก ๆ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก skin พวกแบบ Cinematic Storyline หรือ Monster หรือว่าตัวอาชีพอะไรต่างๆ ถือว่าทำออกมาเหมือนกับ ลอกเลียนแบบก็ไม่จะว่าอย่างนั้นก็ไม่ได้เขาเรียกว่าเหมือนได้รับแรงบันดาลใจแล้วเอามารวมกันอย่างลงตัวนั่นเองนะครับ อันนี้นะถือว่าเป็นจุดเด่นมากๆนัดแทบจะไม่skip Cinematic เลยนะครับในเกมอ่ะ เรามาดูกันต่อนะครับ เรื่องที่ สี่ ระบบ quest นะครับ ระบบ quest ก็แบบตรงไปตรงมานะครับ ไม่ซับซ้อนไม่วุ่นวายนะครับ มีเหมือนกับ Secret Quest แล้วก็มี Secret Dungeon ให้เราไปเก็บไอเทมเพิ่ม แล้วก็เหมือนกับมี Pop Up Quest ซึ่ง Side Quest เป็นอะไรที่ไม่น่าเบื่อสามารถทำพร้อมกับ Main Quest ได้นะครับ อันนี้ในช่วงแบบหนึ่งถึงสี่สิบ นะนะถือว่าแบบเออมันไปเรื่อยๆของมัน มันไม่น่าเบื่อมันแบบอาจจะเพราะเราเล่นตัวแรกไงมันเลยรู้สึกว่ามันไม่ ไม่จำเจไม่ซ้ำซ้อนมากกว่า เพราะว่า แล้วก็เนื้อหาเนื้อหาของ Storyline อ่ะของ Main Quest มันเข้มข้นด้วยแบบมันรู้สึกสนุกอ่ะมันแบบค่อยๆดึงจุด peak แล้วมันทำให้เรารู้สึกน่าติดตาม ซึ่งถือว่าโอเคเลยนะครับ อันนี้นัทก็ถือว่าเป็นอีกจุดเด่นหนึ่งเลยของ Lost Ark ที่ทำออกมาได้ดีมากๆนะครับอ่ะเรามาดูที่ระบบสุดท้ายนะครับ ก็คือระบบเหมือนกับ crafting แล้วก็ end game ต่างๆ ซึ่งตรงนี้นัทยังไม่ได้ไปจับถึงนะครับ แต่นัทจะขอพูดคร่าวๆ ก็คือนัทคิดว่าระบบของเกมนี้มีอะไรที่เยอะมากๆนะครับ คือกว่าเราจะได้เรียนรู้เนี่ยอาจจะต้องไปถึง end game เพราะว่าเรามีระบบ housing หรือว่าที่เราเรียกในเกมก็คือ stronghold หรือว่าระบบแบบเหมือนกับพวกเก็บ resource ต่างๆ บริหารแบบอ่า resource บริหารแบบทรัพยากรที่เราต้องทำต่อวัน ก็คือจะเป็น life skill ของเราไม่ว่าจะเป็นเก็บไม้ตกปลานู่นนี่นั่นจะมีเยอะแยะมากมาย แล้วไหนจะแบบบวกของ แล้วไหนจะแบบระบบ gem อีกมันมีมันมีเยอะมากๆนะครับ ซึ่งอันเนี้ยนัทจะขอรีวิวหลังจากที่นัทเลเวลห้าสิบแล้วกัน แต่ถือว่าเป็นระบบที่แบบก็คล้ายๆกับ MMORPG ทั่วไปแต่อาจจะแบบดูน่าสนใจและอาจจะดูง่ายขึ้นนะครับอ่าประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการรีวิว สิบ ชั่วโมงแรกของนัทนะครับในการเล่น Lost Ark นะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงและชอบคลาสไหนบ้างยังไง กดคอมเมนต์แล้วก็สามารถกดไลค์กด subscribe ให้ MYRO Gaming กับนัทได้นะครับ อ้อและถ้าสมมติเพื่อนๆเนี่ยเล่นคลาสไหนเจอปัญหาไหนนะครับ เจอปัญหาเดียวกับนัทไหม ก็สามารถที่จะคอมเมนต์แล้วก็เราสามารถที่จะพูดคุยกันด้านล่าง แล้วก็แชร์ความคิดเห็นได้เลยนะ ถ้าสมมตินัทสามารถที่จะช่วยเหลือได้นัทก็ยินดีที่จะช่วยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้นัทขอตัวลากันไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย